สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูชมพูนุชจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่และส่วนประกอบของลำต้นกันค่ะ นักเรียนคงทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าส่วนที่เป็นลำต้นของพืชอยู่ต่อจากรากขึ้นมา และพืชโดยส่วนมากก็จะมีลำต้นอยู่บนดิน แต่ ก็มีพืชบางชนิดนะคะ ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินค่ะ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของลำต้นโดยส่วนมากจะประกอบด้วยสามส่วนค่ะ ส่วนแรกเราเรียกว่าข้อ เป็นส่วนของลำต้นบริเวณที่มีกิ่ง ใบ ตา ดอก และหนามงอกออกมาค่ะ ส่วนที่สองก็คือปล้องค่ะ เป็นส่วนของลำต้นที่อยู่ระหว่างข้อแต่ละข้อ และส่วนที่สามของลำต้นก็คือส่วนที่เป็นตาค่ะ ตาเป็นส่วนประกอบสำคัญมากของลำต้นเลยค่ะนักเรียน ทำให้เกิดกิ่ง ใบ และดอกค่ะ โดยตาใบก็จะเจริญเติบโตไปเป็นใบ ส่วนตาดอกก็จะเจริญเติบโตไปเป็นดอกของต้นนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีกิจกรรมชวนคิดมาให้นักเรียนช่วยกันคิดและหาคำตอบค่ะ ดูจากภาพนะคะ ภายในภาพคือภาพของผักบุ้ง สังเกตลักษณะของผักบุ้งค่ะนักเรียน ลักษณะของผักบุ้งคือเป็นผักบุ้งที่ไม่มีรากนะคะ แล้วนำไปแช่น้ำในกระมังค่ะ คำถามก็คือ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าทำไมผักบุ้งที่ตัดรากแล้ว เมื่อนำไปแช่น้ำจึงไม่เหี่ยว นักเรียนทราบคำตอบไหมคะ ติ๊กตอก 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 ถ้าไม่ทราบคำตอบ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูมีตัวช่วยให้นักเรียนค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้นักเรียนหาคำตอบ จากกิจกรรมชวนคิดที่ถามว่าทำไมผักบุ้งตัดรากนำไปแช่น้ำ จึงไม่เหี่ยวเลย นักเรียนตั้งใจดูนะคะ รับรองว่าได้คำตอบแน่นอนค่ะ
ไม่เหี่ยวเลยจริงๆด้วย
เห็น
โอ้ ไม่เหี่ยวเลยจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะ นี่แหละจ้ะที่เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านล่ะ
แล้วทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ
เออมันก็เหมือนกับที่เรารดน้ำต้นไม้ยังไงล่ะจ๊ะ พอมีน้ำมันก็เลยยังสดอยู่ยังไงล่ะจ๊ะ
เอ๊ะแต่รากมันไม่มีแล้วนี่คะ มันยังดูดน้ำได้อีกเหรอ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปรับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะลูก
เป็นอะไรไปอะลิปดา กินมากเกินไปก็เลยปวดท้องเหรอ
เฮ้ยโพล่าโผล่มาทักแบบนี้เลยนะ คราวนี้ลิปดาจะยกโทษให้ มาแล้วก็ดี มาช่วยลิปดาไขปริศนาเดี๋ยวนี้เลย
ปริศนาอะไรอะ
ก็นี่ยังไงล่ะ ทำไมแช่ผักบุ้งไว้ในน้ำผ่านไปหลายวันแล้ว ยังไม่เหี่ยวอีก
ก็เหมือนกับที่เรารดน้ำต้นไม้ไง
คุณแม่ก็บอกแบบนี้แหละ แต่ว่ามันไม่มีรากแล้วไม่ใช่หรอ
งั้นก็คงต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะ
ใครนะ
เรื่องต้นไม้ก็ต้องเจ๊ตุ๊กกี้สิ
คือลิปดาสงสัยว่าทำไมผักบุ้งแช่น้ำแล้ว ยังสดอยู่ได้หลายวันล่ะสินะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่บอกว่าเหมือนกับได้รดน้ำอืม มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนี่จ้ะหนู
แต่ว่ามันไม่มีรากแล้วนะคะ แล้วผักบุ้งมันดูดน้ำได้ยังไงอะ
อ๋อ ก็เพราะว่ารากทำหน้าที่ดูดน้ำและสารอาหารจากดินเข้าสู่ต้นไม้ แต่ในต้นไม้มีกลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปตามส่วนต่างๆยังไงล่ะจ๊ะ เขาเรียกว่าท่อลำเลียง
ท่อลำเลียงเหรอ
ใช่แล้วล่ะจ๊ะ โดยท่อลำเลียงที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำกับธาตุอาหารจากรากไปสู่ส่วนต่างๆ เราเรียกว่าท่อลำเลียงน้ำ แต่ท่อลำเลียงน้ำก็สามารถลำเลียงน้ำไปตามส่วนต่างๆได้โดยตรงเหมือนกันจ้ะ
แต่จะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอคะ ก็เรามองไม่เห็นเลยนี่นา
บอกแล้วยังไม่เชื่ออีก งั้นเรามาลองทดลองกันดูเลยดีไหม
ทดลองยังไงเหรอครับ
ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมต้นซาลาลี่ แก้วน้ำ แล้วก็สีผสมอาหารจ้ะ เอาน้ำใส่สีผสมอาหารแล้วก็ใส่ไว้ในแก้วนะ ใช้ปากกาหรืออะไรมาขีดไว้เพื่อบันทึกระดับน้ำ แล้วก็เอาซาลาลี่มาใส่แก้ว มารอดูผลกันเลยจ้ะ
ซาลาลี่เปลี่ยนสีด้วยนะ ว้าว ซาลาลี่เปลี่ยนสีด้วยนะ
แสดงว่าซาลารี่ดูดน้ำเข้าไปจริงๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ แล้วดูนี่นะ เห็นไหมล่ะ นี่ไง ส่วนของท่อลำเลียงที่ลำเลียงน้ำขึ้นไป เพราะอย่างนั้นถึงไม่มีราก แต่ต้นไม้ก็ยังสามารถลำเลียงน้ำอยู่ได้ ทำให้คงความสดไว้ ถ้าแช่เอาไว้ในน้ำไง
นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมผักบุ้งที่ไม่มีรากเมื่อแช่ไว้ในน้ำจึงไม่เหี่ยว จากคลิปวิดีโอที่เราดูจบไปแล้วนะคะ จะทำให้เรารู้ว่า ภายในลำต้นของผักบุ้งนะคะ มีท่อลำเลียง ท่อลำเลียงก็สามารถลำเลียงน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นได้นะคะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่หลักของลำต้น นั่นก็คือการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุรวมถึงอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นค่ะ และหน้าที่หลักข้อที่สองก็คือการชูกิ่งก้านใบดอกและผลนั่นเองค่ะ ลำต้นของพืชมีหัวใจหลักในการทำงาน เรียกว่าท่อลำเลียงค่ะนักเรียน ซึ่งภายในลำต้นมีท่อลำเลียงอยู่สองประเภทค่ะ นักเรียนดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ท่อลำเลียงสีแดงตรงนี้ เราเรียกว่าท่อไซเลมค่ะ ท่อไซเลมหรือเรียกว่าท่อลำเลียงน้ำ ทิศทางการลำเลียง คือจากล่างขึ้นบนตามลูกศรสีแดงนี้นะคะ เมื่อรากดูดน้ำและธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในดินนะคะ ก็จะลำเลียงจากล่างขึ้นไปด้านบน คือไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นค่ะ ส่วนท่อลำเลียงประเภทที่สอง ทางด้านขวามือนะคะ สีฟ้าๆ เราเรียกว่าท่อลำเลียงโฟลเอม หรือท่อลำเลียงอาหาร ทิศทางจะมีทั้งจากบนลงล่าง และจากล่างขึ้นบน เป็นการลำเลียงอาหารที่สร้างจากใบนะคะ ลำเลียงอาหารขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น หรือลงมาเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นที่อยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ลำต้นของพืช นอกจากจะทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบดอกและผลแล้ว ยังทำหน้าที่ในการลำเลียงถูกต้องไหมคะ แต่มีพืชบางชนิดค่ะนักเรียน มีลำต้นที่ทำหน้าที่พิเศษ ก็คือลำต้นสะสมอาหาร พืชที่มีลำต้นสะสมอาหาร ลำต้นของพืชเหล่านี้จะอยู่ใต้ดินค่ะนักเรียน อย่างเช่นขมิ้น ขิง ข่า เผือก มันฝรั่งค่ะ และแห้วค่ะ คุณครูเชื่อว่าน่าจะยังมีนักเรียนบางคน ที่ยังสับสนอยู่ว่า เป็นลำต้นสะสมอาหาร หรือเป็นรากของพืชกันแน่ที่สะสมอาหาร แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณครูมีวิธีให้นักเรียนสังเกตง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นลำต้นสะสมอาหารนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า จะต้องมีตาค่ะ แบบมันฝรั่งนะคะ หรือจะต้องมีลักษณะที่เป็นข้อปล้องชัดเจนแบบเผือกแบบนี้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นรากสะสมอาหาร จะไม่มีลักษณะที่เป็นตา หรือเป็นข้อปล้อง แบบกระจายหรือมันเทศนี้เลยค่ะ พืชบางชนิดมีลำต้นทำหน้าที่พิเศษในการสังเคราะห์แสงค่ะ ลำต้นของพืชที่สามารถสังเคราะห์แสงได้จะมีสีเขียว ซึ่งมีสารคลอโรฟิลล์นะคะ ตัวอย่างเช่นตะบองเพชร และลำต้นของพญาไร้ใบค่ะ พืชบางชนิดมีลำต้นที่ใช้ในการขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นลำต้นของโหระพา ลำต้นของคุณนายตื่นสาย ส่วนใหญ่จะใช้การปักชำค่ะ หน้าที่พิเศษของลำต้น ลำดับสุดท้ายก็คือ พืชที่มีลำต้นเป็นมือเกาะค่ะ อย่างเช่นต้นตำลึงและต้นบวบ ลักษณะมือเกาะจะเป็นขดๆแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ช่วงท้ายคลิปก็เป็นการฝากการบ้านเหมือนเดิมนะคะ การบ้านของนักเรียน คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ พิจารณาหน้าที่พิเศษของรากและลำต้น โดยการ โยงเส้น พืชชนิดไหนมีลำต้นใต้ดินสะสมอาหาร และพืชชนิดไหนมีรากสะสมอาหาร เสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูปชิ้นงานที่เรียบร้อยแล้ว ส่งลงในอัลบั้มไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์ของแต่ละห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ